สวัสดีเขียดผู้มีแกกทุกท่าน พบกับช่องอ่านนิยายขายกล้วยอีกเช่นเคย ช่องนิยายที่จะสร้างความระคายหูแต่ดูเพลินให้กับท่าน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ หรือถ้าใจป๋ามากพอ รบกวนโอนเงินผ่าน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสร้างความบันเทิงให้ท่านต่อไป ทรราชแห่งเหล็กกล้าตอนที่ 62 การอภิปรายที่ไม่สุภาพ ปัจจุบันลินเด้ยืนเผชิญหน้ากับอเดลาอีกไม่นานวันที่อเดลาจะได้กลับบ้านก็จะมาถึงและขณะนี้เธอกำลังโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อนกับคู่แข่งของเธอเด็กหญิงตัวน้อยมีความสงสัยเกี่ยวกับลินเด้และเบเรนกาและความสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมายมาระยะหนึ่งแล้วอย่างไรก็ตามเธอปฏิเสธมาจนถึงจุดนี้ปัจจุบันทั้งสองขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่ว่าอเดลาจะกลับไปยังบ้านเกิดของเธอในขณะที่ลินเด้จะยังคงอยู่ที่คุฟสไตล์ซึ่งทำหน้าที่เป็นหนามยอกอกในด้านของอเดลาคอยเตือนเธออยู่เสมอถึงความเป็นไปได้ที่เบเรนกาจะนอนกับหญิงสาวผู้ยั่วยวนวะ ยะรุ่นหากเธอปล่อยพวกเขาไว้ตามลำพัง ข้อกล่าวหาของแลมเบิร์ตในฉากที่เขาถูกลงโทษยังสร้างความประทับใจให้กับเธอดูเหมือนเขาจะแน่ใจว่าเบเรนกาเป็นพ่อของลูกของลินเด้และอเดลาก็ค่อนข้างดุร้ายในการตะลุมบอนระหว่างสองสาวแน่นอนว่าเบเรนกาไม่ได้เข้าร่วมในความขัดแย้งมิฉะนั้นเขาคงทำหน้าที่เป็นคนกลางและให้ทั้งสองคนสงบสติอารมณ์อย่างไรก็ตามเนื่องจากเธอทำไม่ได้อเดลาจึงเริ่มขึ้นเสียงใส่ลินเด้ด้วยความหงุดหงิด คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะอยู่ในคุฟสไตล์เมื่อคู่มั่นของคุณหายไป ลินเด้เยาะเย้ยอย่างชั่วร้ายใส่อเดลาเธอรู้ว่าเด็กหญิงตัวน้อยนั้นอิจฉาเธอและเธอไม่กลัวที่จะยัดมันใส่ใบหน้าเล็กๆที่น่ารักของอเดลาขณะที่เธอเบี่ยงประเด็นคำถาม โอ้อเดลาของฉันคุณคงอิจฉาใช่ไหม ความคิดที่ว่าอเดลาจะหึงหวงในขณะที่แม่นยำทำให้เธอโกรธและเธอก็คว้าเหยื่ออย่างรวดเร็วเธอไม่ใช่นักโต้วาทีที่มีประสบการณ์ดังจะเห็นได้จากการตกเป็นเหยื่อของกับดักของลินเด้อย่างง่ายดาย อิจฉาเหรอไร้สาระฉันจะอิจฉาเธอทำไม ลินเด้โน้มตัวเข้าใกล้อเดลาอวดทรวงอกอันทรงพลังของเธอด้วยท่าทีที่เหนือกว่าขณะที่เธอเยาะเย้ยหญิงสาวไปไกลกว่านั้น เห็นได้ชัดว่าคุณอิจฉาที่ฉันได้อยู่เคียงข้างเบเรนกาในขณะที่คุณต้องกลับไปที่กราสไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลคู่มั่นของคุณอย่างดีในขณะที่คุณไม่อยู่ จิ้งจอกสาวผมสีบลอนด์สตรอเบอร์เน้นส่วนสุดท้ายอย่างละเอียดโดยเจตนาขณะที่เธอกระซิบข้างหูเล็กๆของอเดล่าเพื่อพยายามทำให้เธอโกรธมากขึ้นแม้ว่าลินเด้จะยอมรับบทบาทของเธอในฐานะคนรักและเธอจะไม่มีวันเป็นเจ้าสาวของเบเรนกาแต่เธอก็ยังพบว่าการหยอกล้อคู่มั่นตัวน้อยของเจ้านายของเธอช่างน่าอร็ดอร่อยแน่นอนว่าหากเบเรนกาที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์เช่นนี้เขาจะลงโทษลินเด้สำหรับการกระทำของเธอ ใบหน้าของอเดล่าแดงเหมือนผลสตรอเบอรีขณะที่เธอจินตนาการถึงสิ่งที่ซุกซนระหว่างลินเด้และเบเรนกาและรู้สึกเขินอายทันทีเธอเริ่มพูดติดอ่างเพราะเธอพบว่ามันยากที่จะสร้างประโยคในสภาพที่หยุดชะงัก นะนางโสเภณีกล้าดียังไง ใบหน้าของลินเด้ไม่ได้ยิ้มด้วยความพึงพอใจอีกต่อไปแต่เปลี่ยนเป็นโกรธจัดขณะที่เธอจ้องไปที่อเดลาด้วยความตั้งใจที่จะตบสุนัขตัวเมียตัวน้อยการถูกอ้างถือสังคำนี้ทำให้ลินเด้ขุ่นเคืองใจอย่างมากและความภาคภูมิใจของเธอในฐานะคนรักของเบเรนกาเพราะเธอเคยอยู่กับผู้ชายคนเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามเธอละเว้นจากการหักหลังคู่หมั้นของเบเรนกาเพราะเธอรู้ว่าเขาจะไม่พอใจกับการกระทำของเธออย่างแท้จริงหากเธอทำเช่นนั้น ดังนั้นเธอจึงบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และหักล้างคำพูดที่รุนแรงของอเดลา โอ้อเดลาน้อย เธอคิดผิดแล้วฉันเคยร่วมเรือนร่างกับชายคนเดียวเท่านั้น ฉันค่อนข้างตรงกันข้ามกับที่เธออ้าง เนื่องจากลักษณะการโต้แย้งที่เป็นความลับของลินเดอเดลาจึงอดไม่ได้ที่จะโพล่งคำถามที่ขุดลึกถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณของเธอออกมา ใช่แล้วใครกันล่ะ ลินเด้กำลังรอคำตอบนี้และยุติการโต้เถียงด้วยคำตอบที่คลุมเครือซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้อเดลาเป็นปรปักษ์กันต่อไปนี่เป็นวิธีการลงโทษเด็กหญิงตัวน้อยที่กล้าเรียกเธอด้วยคำที่ชั่วร้าย ฉันจะปล่อยให้มันขึ้นอยู่กับจินตนาการของคุณ เมื่อพูดเช่นนั้นลินเด้ก็เดินจากอเดลาไปพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัวบนใบหน้าของเธอ เธอรู้ว่าเธอชนะการโต้เถียงนี้แน่นอนว่าอเดล่ากำลังเดือดดาลด้วยความโกรธขณะที่เธอเฝ้าดูลินเด้ทิ้งเธอไว้เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามเธอตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าเธอไม่เคยได้รับคำตอบจากลินเด้ว่าทำไมเธอจึงได้รับอนุญาตให้อยู่ในคุกสไตล์เธออดไม่ได้ที่จะสาปแช่งตัวเองหลังจากที่ลินเด้หายตัวไป นางนั่น ในทางกลับกันลินเด้มีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องจัดการและเดินทางต่อไปยังที่พักของเธอซึ่งเธอเริ่มสื่อสารกับผู้ใต้บังคับบัญชาในเครือข่ายสายลับที่เธอช่วยสร้างโดยแจ้งให้พวกเขาทราบถึงการส่งเสริมความพยายามในการโฆษณาชวนเชื่อทั่วภูมิภาคที่ใช้ภาษาเยอรมันไม่ช้าก็เร็วเรื่องราวเกี่ยวกับความเมตตากรุณาของเบเรนกาต่อผู้คนของเขาและอาชญากรรมที่เขาได้รับจากน้ำมือของน้องชายคนเล็กของเขาโดยได้รับการสนับสนุนจากคริสตจักรจะแพร่กระจายด้วยการบอกปากต่อปากผ่านที่โรและไทรเอนจากนั้นนักเดินทางและพ่อค้าจะกระจายเรื่องราว ว่าไปทั่วทั้งหมดของแผ่นดินเยอรมันเรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อคนทั่วไปของเบเรนกาในอาณาจักรของเขาจะทำให้บาโรนีแห่งคุฟสไตน์ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางร่วมกันสำหรับผู้ลี้ภัยเมื่อสงครามปะทุขึ้นในที่สุด ในทางกลับกันอเดลากำลังคิดถึงวันที่เธอจะต้องกลับไปกราสและกำลังใช้เวลากับเบเรนกามากขึ้นในขณะนี้เธอบ่นเกี่ยวกับลินเด้และต้องการคำตอบอย่างเป็นทางการจากเบเรนกาว่าทำไมเธอถึงได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อ เบเรนกาเหตุใดลินเด้จึงได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อเมื่อแลมเบิร์ตจากไปแล้วและถูกปฏิเสธเธอไม่ได้มั่นหมายแล้วและไม่มีความผูกพันใดๆกับดินแดนนี้อีกต่อไป เบเรนกาเห็นใบหน้ามุ่ยของอเดล่าและอดไม่ได้ที่จะหยิกแก้มของเธอในขณะที่เขาตำหนิเธอที่เข้าหาลินเด้เกี่ยวกับคำถามดังกล่าว ฉันรู้ว่าคุณอิจฉาแต่อย่ากังวลไปเธอมีเหตุผลที่ถูกต้องที่จะมาที่นี่พ่อของเธอเป็นผู้หนุนหลังแผนการของน้องชายฉันและไม่วางใจว่าฉันจะทำธุรกิจต่อไปโดยสุจริตเมื่อเขามีส่วนเกี่ยวข้องถูกเปิดเผยดังนั้นเขาจึงตัดสินใจทิ้งเธอไว้ที่นี่ในคุกสไตล์เพื่อดูแลการค้าของเราอีกอย่างตอนนี้เธอกำลังท้องอยู่เธอจะแต่งงานไม่ได้อีกแล้วอย่างน้อยที่สุดที่ฉันทำได้ก็คือดูแลไอ้ว่าเขาไม่ได้อยู่รอบๆที่จะเลี้ยงดูมันอีกต่อไป เบเรนกาเกือบหลุดปากฟรอยในขณะนั้นและอเดลาก็มีได้สังเกตเธอขมวดคิ้วหนักอึ้งเมื่อได้ยินเบเรนกาประกาศว่าเขากำลังจะเลี้ยงดูลูกของลินเด้เธอสาปแช่งว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะแต่งงานมิฉะนั้นจะเป็นเธอที่กำลังตั้งท้องลูกของเบเรนกาอยู่ในขณะนี้ความคิดดังกล่าวทำให้ใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยความลำบากใจในทันทีเธอเดินปึงปังออกจากห้องของเบเรนกาอย่างรวดเร็วเพื่อพยายามซ่อนความคิดที่น่าละอายของเธอทิ้งให้เบเรนกาจ้องมองไปที่ประตูและคิดกับตัวเอง ฉันไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจตอนนี้ จิตใจของเพศที่ยุติธรรมกว่านั้นเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่อาจหยั่งรู้ได้อย่างแท้จริง จบแล้วจ้า หลังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วอย่าลืมโอนเงินผ่าน QR Code ที่แสดงด้วยนะจะถ้าเอ็นดูกัน